สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะพามาดู ศาลสิงโตนะครับอยู่ตรง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับ นี่ครับ จะพามาดูศาลนะเก่าแก่นะ มาดูว่ามันเป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวมาอ่านประวัติก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง นี่ครับผมจะมาดูประวัติ เป็นยังไงบ้างครับศาลสิงโตทองนี่ครับ ศาลสิงเอกสารอะไรอย่างระบุว่าเจ้าแม่ สิงโตทองซึ่งเป็นสิงโตสลักหัตถศิลป์แบบจีนนี้ คงเป็นของวังหน้ามาแต่เดิมอาจเป็น เครื่องอับเฉาหรือเครื่องถ่วง ของสำเภาเรือเนาะ เหมือนกับว่า เป็นเครื่องที่แบบอยู่ในเรือเอาไว้ถ่วง ในการล่องเรือนะ นี่จะมาปัจจุบันศาลสิงโตทองเนี่ยคือหรือศาลเจ้าแม่สิงโตเป็นสถานที่แห่งหนึ่ง ที่คนธรรมศาสตร์มักจะมาสักการะบูชาด้วยความเชื่อที่แตกต่างกันเนาะ นี่ครับเป็นประวัติย่อๆสั้นๆนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้างนะเนี่ยติด ตัวนี้ก็จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาครับตรงข้างก็จะเป็น โรงพยาบาลศิริราชนะครับโรงพยาบาลศิริราช บรรยากาศโดยรวมก็ ลมเย็นดีครับนี่ครับ มีเรือขนส่งด้วยนะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันนะ ข้างหน้าจะมีปืนเก่าแก่โบราณมากนะ นี่ครับจะมี ที่ไหว้ หน้าศาลก็จะเป็น ชื่อศาลสิงโตทองครับเนี่ยมาสักการะบูชาได้ นี่ครับที่เขามาจุดธูปบูชา มีเครื่อง เส้นเครื่องไหว้ครับนี่ครับสิงโตทอง ก็จะผูกผ้าเจ็ดสีนะผูกผ้าเจ็ดสี มาได้นะครับที่ม.ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ครับนี่ครับติดแม่น้ำเจ้าพระยาเลย นี่ครับ ก็จะจุดธูป ก็มีเครื่องมีดอกไม้มี อาหาร แล้วแต่ ที่เราจะนำมาไหว้นะครับ ถัดอีกมุมหนึ่งก็จะ เป็นเกี่ยวกับพระพรหมครับตรงนี้ก็จะมีพระพรหมนะ เนี่ยพระพรหม พระพรหมครับ จุดบริเวณนี้ก็จะสามารถมา ขอพรมากราบ สักการะบูชาได้ครับเนี่ย ก็จะโอเคนะครับก็ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ